สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเริ่มลงทุนกับลุงทองคำนะครับในวันนี้เป็นวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย สำหรับในวันนี้เนี่ยมีคำถามเข้ามานะครับ พอดีกันกับหัวข้อที่เราจะมาสรุปวันนี้ด้วยนะครับเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างสำคัญของทางฝั่งอเมริกานะครับทางฝั่งอเมริกาเนี่ยตอนนี้เนี่ย กำลังเข้าสู่ในจุดที่เราต้องสนใจนะครับสองเรื่องคือหนึ่งเรื่องภาษีการค้านะครับซึ่ง กำลังจะต้องสรุปภายในอาทิตย์นี้ละว่าประเทศไหนจะโดนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งล่าสุดเนี่ย เวียดนามเนี่ยเขาโดนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งจากหลายๆคนเนี่ยที่มองว่าเอ๊ะมีโอกาสที่ ทุกๆประเทศเนี่ยเขาจะโดนกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จีนเนี่ยอาจจะโดนเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าอเมริกาเนี่ยต้องการสกัดจีนใช่ไหมแต่ว่าในวีคที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าเวียดนามเนี่ยโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ข้อสรุปมาละ ซึ่งของเราเนี่ยเรายังไม่ได้ข้อสรุปแล้วก็วันนี้เนี่ยพาดหัวข่าวมาว่าเหมือนกับว่า ของทางไทยเนี่ยนะครับ กลับมามือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆเป็นยังไงก็ต้องรอให้ทาง ทำทำเนียบขาวเขา final ออกมาเดี๋ยวเขา จะบอกว่า ตอนแรกเขาบอกว่าปลายปลาย week นี้นะครับก็อาจจะ ตอนนี้ยังไม่เห็นมีอะไรออกมาก็อาจจะเป็นต้น week หน้านะครับเขาก็จะประกาศมาพร้อมกันว่าแต่ละประเทศเนี่ยโดนกันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็ ค่อยไป เจรจาต่อรองจากตรงนั้นอีกทีนึงซึ่งก็ไม่แน่ไม่แน่ว่าเขาจะปรับแก้ให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ย ประเด็นนี้เนี่ยมันจะมากระทบไทยเพราะว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ เน้นการส่งออกเหมือนกันแล้วก็ฐานการผลิตของเราเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นคู่แข่งกับเวียดนามเลยแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเราก็สูญเสีย สภาวะการแข่งขันเนี่ยให้กับเวียดนามเนี่ยไปในหลายๆอุตสาหกรรมนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะถดถอยลงเรื่อยๆนะครับภาคท่องเที่ยวเมื่อก่อนที่เคยดีที่เราลุ้นว่าเราจะมีท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ประสบปัญหานะครับภาคการส่งออกเนี่ยก็ประสบปัญหามาสักระยะละเนื่องจากว่าจากตอนแรกเนี่ยที่เราจะที่เราเคยเป็น Detroit of Asia นะครับคือผลิตรถผลิตอะไรเยอะๆเนี่ยตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็น อี วี เนี่ยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยก็ผลิตในจีนแล้วก็มีหลายค่ายรถมาตั้ง โรงงานในไทยแต่ว่าตอนนี้ก็ เริ่มมีข่าวว่าเนต้า ล้มละลาย บี วาย ดี มีปัญหาเรื่องสต็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดการสั่นคลอนของทาง อี วี เกิดขึ้นทีนี้เนี่ยไอคนที่มาตั้งฐานการผลิตที่ไทยเนี่ยอันนี้เนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงต้นๆของการมาตั้งฐานการผลิตซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการมาตั้งเพิ่มหรือว่าไออันที่จะมาตั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลิตแล้ว อะไร ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ฐานการผลิตเดิมที่เป็นรถสันดาปเนี่ยก็ลดลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยหลายหลายบริษัทเนี่ยก็มีการปิดตัวหรือว่าย้ายฐานการผลิตไปซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากังวล อ่ามากๆเลยมีแบบ เรียกว่าหลายประเด็นที่ถาโถมเข้ามานะครับ อ่าอันนี้คือทางฝั่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยในวีคหน้าเนี่ยนะครับเราต้องติดตามดูว่าเรื่องสงครามการค้านะครับเราจะโดนเท่าไหร่โดนยี่สิบหรือว่าโดนยี่สิบเท่าเวียดนามไหมหรือว่าโดนสิบโดยส่วนตัวตอนแรกเนี่ยลุงมองว่าของไทยเราเนี่ยน่าจะโดนประมาณสักสิบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกินยี่สิบเนี่ยมันจะเป็นผลลบนะครับต่อหุ้นต่อภาพรวมเศรษฐกิจของเราแต่ถ้าเกิดว่าโดนน้อยกว่ายี่สิบอ่ะหรือว่าโดนประมาณสิบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าแทนที่เขาจะเลือกเวียดนามเขาอาจจะมีโอกาสที่จะมาเลือกไทยในการที่จะย้ายฐานการผลิตมานะครับตอนนี้โฟกัสว่า เกมเนี่ยนะครับเกมของทาง ของทางโลกเนี่ยตอนนี้คล้ายๆกับช่วง Plaza Accord ของญี่ปุ่นนะครับที่ญี่ปุ่นโดน สนธิสัญญา Plaza Accord ตอนนั้นเนี่ย มีการย้ายฐานการผลิตของญี่ปุ่นเนี่ยมาเมืองไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากำแพงภาษีของเราเนี่ยต่ำกว่าทางเวียดนามนะครับมีโอกาสที่จะเกิดการย้ายฐานมามากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการย้ายกันมาบ้างละตลอดระยะเวลานะครับซึ่ง ส่วนใหญ่อาจจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวก auto auto ก็คือว่าเกี่ยวกับรถยนต์นั่นแหละเพราะเรามี supply chain เดิม นะครับอันนี้ให้ติดตามดูแล้วก็เรื่องของ Data Center ของเรามีเคยผลิตอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นโรงงานของ Seagate Western ที่ผลิต Hard Disk อะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่า Solid State เนี่ยเขาก็ไม่ได้ผลิตที่เรา นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ของเราเนี่ยก็เรียกว่ามียังมีโอกาสอยู่ขึ้นอยู่กับว่าอัตราภาษีเราโดนเท่าไหร่แต่ถ้าโดนเกินเวียดนามเนี่ยอันนี้แทบจะเรียกว่าตอกฝาโลงเลยนะครับค่อนข้างอันตราย อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราติดตามดูกันต่อไปนะครับเราอย่าเพิ่งไปประเมินอะไรเพราะว่าอันเนี้ยมันประเมินยากเพราะว่า อ่าข้อมูลที่จะให้ประเมินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็รัฐบาลเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการไปเจรจาแต่เนิ่นๆซึ่งตรงนี้เนี่ยลุงก็เคยบอกแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรมันใกล้เวลาแล้วเราก็เดี๋ยวดูกันทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยก็เป็นประเด็นทางฝั่งอเมริกาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถามประเด็นนี้มาด้วยว่าเอ๊ะอเมริกาเนี่ย นะครับเขาเขาจะ มีปัญหาเรื่อง debt ceiling หรือเปล่าที่เขาติด เขาเรียกว่าอะไร debt ceiling เนี่ยก็คือการใช้จ่ายภาครัฐนะครับ debt ceiling เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าภาคการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยงบประมาณเนี่ยนะครับมันจะมีกำแพงด้านบนอยู่ว่า สามารถกู้กู้ก็คือการออกพันธบัตรเนี่ยได้มากเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปใช้ได้ได้มากเท่าไหร่นะครับ อเมริกาเนี่ยก็มีการขยาย debt ceiling เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันเนี่ย debt ceiling ของอเมริกาเนี่ยนะครับใน รอบของคุณโจไบเดนเนี่ยปรับเป็น infinity คือไม่มีเพดานหนี้ นะครับ แล้วก็ หมดอายุไปช่วงมกรา ก็คือช่วงที่แก หมดวาระละแล้วก็เป็นประธานาธิบดีใหม่เนี่ยก็คือกลับมาสู่ เพดานหนี้ ที่มันมีขีดจำกัดนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ย ใช้เกินละนะครับ เดทเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบหกจุดสอง จากแหล่งที่ เรียกว่ามีข้อมูล publish นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวง Treasury ของอเมริกาหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าในเว็บ Debt Clock เนี่ยนะครับเขาตีไปที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านล้านละนะครับ ซึ่งเกินกว่า debt ceiling นะครับ ทีนี้เนี่ย หลายคนเนี่ยก็ถามว่า เอ๊ะ มันจะมีปัญหาเรื่อง debt ceiling หรือเปล่านะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ตามข่าวเนี่ยนะครับ อันนี้ลุงก็จะมาพูดประเด็นนี้ให้ฟังว่า ของทางฝั่งอเมริกาเนี่ย เรื่องปัญหา debt ceiling กับปัญหา ตอน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อเมริกาเนี่ยตอน trump มารับตำแหน่งเนี่ยนะครับเขาก็ร่างกฎหมายอะไรต่างๆ แล้วก็ยื่นเข้าสภาไปเมื่อประมาณช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ยื่นเข้าสภาไปซึ่งเป็น กฎหมายตามที่เขาหาเสียง นโยบายต่างๆ ตามที่เขาหาเสียงนะครับ เป็นชื่อว่า Big Beautiful Bill นะครับ อันเนี้ยผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านสภาไปเมื่อวันอังคารอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ วันที่สี่นะครับ วันที่สี่ก็คือเมื่อวานนี้ นะครับ fourth of July นะครับ หลายคนก็ถ้าใครเคยไปอเมริกาหรือติดตามอเมริกาเนี่ยก็รู้ว่าน่าจะรู้ว่าวันที่ fourth of July เนี่ยเป็นวันดังของอเมริกานะครับ หรือเรียกว่าเป็นวันชาตินั่นเอง trump เนี่ยเขาผ่านร่างกฎหมายอันนี้นะครับ สภาสูงสภาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็โอเค ยกมือโหวตให้ผ่านนะครับ ซึ่งใครอยากรู้ว่า ไอ้ร่างกฎหมายอันนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยไปดูในวิกิอันนี้ได้นะครับ search ว่า Big Beautiful Bill เนี่ยนะครับมันจะมีเป็นร้อยๆกว่าข้อเลยนะครับว่าใช้เกี่ยวกับอะไรยังไงมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับเต็มไปหมดอ่าไปอ่านได้ นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวลุงสรุปให้ฟังนะครับพอเขาผ่านผ่านร่างเสร็จปุ๊บเนี่ย ประธานาธิบดีก็ต้องเซ็น trump เขาก็เลือกวันที่สี่นะครับในการเซ็นก็เป็นตามภาพข่าวนี้นะครับมีการพบปะผู้คนจัดที่ทำเนียบขาวนะครับเขาก็เฮฮากันว่าอ๋อร่างผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยผ่านแล้วแล้วก็จะมีปีงบประมาณใหม่เนี่ยมีการใช้จ่ายสำหรับทำอะไรบ้างนะครับก็คือสรุปมาคร่าวๆเนี่ยก็เป็นการต่ออายุนโยบายลดหย่อนภาษีนะครับข้อนี้เนี่ยก็จะดีต่อ พวกบริษัทจดทะเบียนในในอเมริกานะครับเพราะว่าตอน trump ในรอบแรกเนี่ยก็มีการต่ออายุการลดหย่อนภาษีตรงนี้นะครับแล้วก็การลดหย่อนเนี่ยมันก็ กำลังหมดไปนะครับหมดไป กำลังจะหมดกำลังจะหมดนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยก็ต่อยืดออกไปอีกนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ จากที่เขาเคยกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าร่างกฎหมายตัวนี้หมดไปเนี่ยนะครับ กำไรในบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันก็จะลดลงซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะไม่กระทบกำไรบริษัทจดทะเบียนละนะครับแล้วก็ มี การเพิ่มงบความมั่นคงของประเทศก็คือพวกงบทหารอะไรพวกนี้นะครับอันเนี้ยในงบใหม่เนี่ยมันมีรวมถึง Cyber Security เพิ่มขึ้นมาด้วยจากรอบก่อนๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีผลทำให้กลุ่มหุ้นที่เป็นพวก Cyber Security เนี่ยนะครับจะมี มีโอกาสเติบโตในด้านรายได้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันเป็น งบ ที่แบ่งจัดสรรเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับนอกจากพวกงบทหารเลยพวกนี้นะครับแล้วก็มีการปรับลดประมาณการสวัสดิการสังคมนะครับอันนี้ตั้งแต่ ยุคโอบามาแคร์เนี่ยนะครับที่โอบามาเนี่ยเขาเริ่มโอบามาแคร์แล้วก็พวกประกันสังคมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยการรักษาพยาบาลแล้วก็คูปองสแตมอะไรพวกเนี้ยนะครับ ในยุค trump เนี่ยก็มีการปรับลดลงมาเพราะว่าเขามองว่า ตัวเนี้ยมันเป็นไอ้สวัสดิการตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นสวัสดิการที่มันไม่สร้าง คือปกติเนี่ยนะครับถ้าเราสนับสนุนอย่างเช่นนโยบายแรกเนี่ยในการลดภาษีพวก corporate เนี่ยนะครับก็คือ corporate พวกนี้เนี่ยสร้างงานให้ให้อเมริกาถูกไหมเพราะว่าเขาเป็นบริษัทอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็ต้องมีการจ้างคนมีการจ้างคนเนี่ยมันก็คือสร้างงานพอสร้างงานปุ๊บเนี่ยโอเคเขาก็สนับสนุนการลด ลดภาษี อ่าลดภาษีสนับสนุนให้คนเนี่ยมาเปิดบริษัทมามีการจ้างงานถูกไหมแต่ว่าไอ้อันเนี้ยสวัสดิการสังคมเนี่ยนะครับ การที่ลดลงเนี่ย เขาให้ความเห็นหรือว่าให้เหตุผลว่าอันเนี้ยมันเหมือนสนับสนุนให้คนขี้เกียจนะครับคือเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ทำงานคุณ ตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณได้สวัสดิการเยอะมันก็ทำให้คุณอยากที่จะตกงานคุณอยากที่จะอยู่เฉยๆแล้วก็มันก็รัฐบาลเลี้ยงนี่เราก็เหมือนอย่างที่ออสเตรเลียนะครับก็มันก็จะมีปัญหานี้เหมือนกันในประเทศที่ดีๆอย่างยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยคนก็จะคนหัวหมอก็จะแบบเหมือนกับว่าที่อยู่ ห่างไกลหน่อยในต่างจังหวัดเนี่ยเพราะว่าค่าครองชีพเขาจะถูกกว่าในเมืองถูกไหมเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าไม่ไม่อ่าไม่ทำงานไม่อะไรเลยอย่างที่ออสเนี่ยเราจะเห็นกันเยอะมีแบบเหมือนเป็นกลุ่มฮิปปี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันๆเขาก็เล่นเซิร์ฟ อ่า ดูดดูดกัญชาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ รับสวัสดิการพวกเนี้ยอย่างที่ออสเนี่ยสวัสดิการเนี่ยตก เดือนเดือนนึงเนี่ยก็หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นอย่างบางคนเนี่ย ก็เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเลยแหละนะครับ ถ้าเทียบกับคนคนที่ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสวัสดิการพวกนี้เนี่ยนะครับอีกหน่อยเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยก็จะถูกลดลงลดลงเรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้คนเนี่ยไม่ได้อยากทำงานนะครับอ่าอันต่อไปก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายเกี่ยวกับพลังงานอันนี้เนี่ย ของคุณ trump เนี่ยนะครับเขาก็โดนผลกระทบไปด้วยเพราะว่า ยุคโจไบเดนเนี่ยเขาสนับสนุนพลังงานสะอาดนะครับแต่พอมาเป็นยุค trump เนี่ยเขาไม่ได้สนับสนุนพลังงานสะอาดละเขาไปสนับสนุนพวกอ่า drill baby drill เนาะที่เขาแบบเข้ามาปุ๊บเขาก็มีนโยบายว่าให้ขุด น้ำมันขึ้นมาเลยนะครับขุดน้ำมันขึ้นมาเพื่อที่เราจะแบบเหมือนใช้พลังงานมากขึ้นเราไม่เชื่อในเรื่องพลังงานสะอาดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนโยบายอันนี้เนี่ยก็ตัดรถสำหรับการซื้อรถไฟฟ้าสนับสนุนรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ตัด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 ไปอันเนี้ยมันก็เลยจะส่งผลกระทบต่อพวกบริษัทที่เป็นเกี่ยวพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์เทสลารถไฟฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยอันนี้ก็คืออ่า ซี บี โอ เนี่ยนะครับ ได้คาดการณ์ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะส่งผลให้หนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในอีกทศวรรษหน้านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นคำถามที่คนสมาชิกเนี่ยถามเข้ามาว่าเอ้ยแล้วเรื่อง debt ceiling เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งอาจจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดนึงว่าเอ้ยจะมีการโหวตเรื่อง debt ceiling เนี่ยผ่านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย มันมีการเหมือนกับว่า debt ceiling เนี่ยมันโหวตไม่ผ่านโหวตไม่ผ่านแล้วก็ต้องมีการหยุด การทำงานของรัฐบาลนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย เรียกว่าเขาเนี่ย แก้ปัญหาเรื่อง debt ceiling มาแล้วโดยการที่ใส่การขยายเพิ่มเพดานหนี้เนี่ยนะครับ เข้าไปด้วยกับตอนที่เสนอร่างกฎหมายเลยนะครับก็คือว่าไอ้ร่างกฎหมายพวกนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเรื่องการขยาย debt ceiling ด้วยนะครับซึ่ง เขากำหนดออกมาว่าไม่ได้กำหนด debt ceiling แต่กำหนด ขอบเขตการใช้เงินว่าไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยจะใช้เงินทั้งหมดเนี่ยห้าล้านล้านนะครับใช้ทั้งหมดห้าล้านล้านซึ่งพอร่างกฎหมายตัวนี้ผ่านปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับว่า กฎหมายนโยบายชุดนี้เนี่ยจะมีเงินงบประมาณออกมาอีกห้าล้านล้านนะครับซึ่งต่อจาก debt ceiling เพราะฉะนั้นเนี่ย debt ceiling ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง ล้านล้านถูกไหมครับตัวนี้ สามสิบหกจุดหนึ่ง ล้านล้านบวกกับสิ่งที่ออกมากับร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยอีกห้าล้านล้านก็เท่ากับว่า debt ceiling ใหม่เนี่ยจะประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการที่เขาแยกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีค่าใช้จ่ายอื่นของรัฐบาลนะครับ มันจะไม่ได้ไปกระทบกับตัวนโยบายตรงนี้ไอ้ห้าล้านล้านเนี่ยที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งที่แยกต่างหากเลย ให้ ไม่ให้มีเงินอื่นเนี่ยนอกเหนือจากร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเขา หลักการมันเป็นอย่างนี้สมมุติว่าเขาเพิ่ม debt ceiling เนี่ยเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านสมมุติมันมี เงินส่วนอื่นที่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินฉุกเฉินหรืออะไรพวกนี้เนี่ย ได้ถูกเบิกไปใช้ก่อนนะครับ ไอ้ ร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่หนึ่งเทอมหนึ่งเทอมของประธานาธิบดีนะครับอยู่อยู่ประมาณหนึ่งเทอมทีนี้เนี่ยไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ย เพื่อไม่ให้มีการสะดุดการเบิกจ่ายอะไรพวกนี้เขาจึงแยกออกมานะครับไม่ไม่ทำให้ไม่ได้ไปรวมอยู่ใน debt ceiling โดยปกติ ซึ่งถ้าเกิดรวมอยู่ใน debt ceiling ปกติเนี่ยสมมุติมีการเบิกจ่ายเงินอื่นๆนอกเหนือจากไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้ เบิกจ่ายไปสัก สองแสน ห้าแสน หรือหนึ่งล้านหนึ่งล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมันจะทำให้ งบที่เหลือเนี่ยมันไม่พอนึกออกไหมเพราะว่าถ้าเอาห้าล้านล้านบวกเข้าไปในนี้เป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีเบิกจ่ายอย่างอื่นนอกเหนือไปปุ๊บเนี่ย ไออันที่ต้องไปเบิกหลังๆเนี่ยเงินมันจะไม่พอละต้องมาขยับ debt ceiling อันเนี้ยเขาก็เลยเป็นหลักการ เหมือนหลักการพิเศษขึ้นมาที่ว่าจริงๆมันก็ไม่พิเศษหรอกมันมีการทำบ้างในบางครั้งนะครับคือเหมือนกับว่าเป็นแพ็กเกจพร้อมกับวงเงินไปเลยอ่าอีกหน่อยเนี่ยเราจะเห็นในรูปแบบนี้ บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าวิการการทำแบบนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้ถ้าเกิดว่า อ่าพรรคเนี่ยมันอยู่ ในในสภาสูงกับสภาล่างเนี่ยมันเป็นคนละพรรคกันบางทีเนี่ยเขาอาจจะโหวตว่าแบบเหมือนวงเงินเนี่ยไม่ให้แต่นโยบายให้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องใน in detail แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากังวลเรื่อง debt ceiling เรื่องอะไรแบบเนี้ยเราไม่ได้ต้องกังวลละว่ามันจะไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยการกังวลต่อไปเนี่ยหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยแล้วทีนี้ความน่าเชื่อถือของค่าเงินดอลลาร์ล่ะเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยพอมันผ่านปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องขยายเพดานหนี้ขึ้นไปอีกอเมริกาเนี่ยก็จะกลายเป็นจากมีหนี้อยู่ สามสิบหกจุดหนึ่ง ล้านล้านนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็น สามสิบหกจุดสอง นะครับเกินเกินกว่าเดสขึ้นไปอีกแต่ว่า เมื่อก่อนอ่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องอ่าปิดปิดรัฐบาลแล้วก็ไปขยายเพดานหนี้ตอนตอนหลังจากที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาตรงนี้แล้วว่ามันมีแบบเหมือนกับว่างบพิเศษที่เหมือนกับว่า ให้เบิกจ่ายไปก่อนแล้วก็ค่อยมาขยายเพดานตอนหลังนะครับตอนหลังๆเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นการหยุดรัฐบาลแล้วนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่ว่า ระบบมันยังเป็นแบบเมื่อก่อนนะครับตอนนี้การหยุดรัฐบาลหรืออะไรอ่ะมันจะแทบมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากแล้วมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มีเคยหยุดสิบห้าวันหยุดครึ่งเดือนหยุดเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขยายเพดานหนี้ไม่ทันแล้วก็ในสภาเขาตีกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับตอนนี้มันก็จะไม่มีแบบนั้นละทีนี้เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือของค่าเงินดอลลาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามันน่ากังวลไหมก็ต้องบอกว่ามันจริงๆมันก็น่ากังวลแหละแล้วทั้งโลกเขาก็กังวลตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองไปในบริบทจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องถามตัวเองว่า ถ้าเกิดว่าเรากังวลแล้วเราจะทำยังไง นะครับ อันเนี้ยเป็น fact fact หรือความข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ คือ อ่าไอ้เรื่องความน่ากังวลของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันมีมานานละลุงลุงเองเนี่ยนะครับก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่กังวลเรื่องค่าเงินดอลลาร์เคยแบบเหมือนคลั่งไคล้เรื่องแบบดอลลาร์จะ fail ดอลลาร์จะพังอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ใครที่สนใจที่จะฟังคลิปเต็มในทุกๆสัปดาห์นะครับ สามารถสมัครได้ที่ ตรงนี้เลยนะครับ กด จอยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีค่าสมาชิกต่อเดือนนะครับสามร้อยบาทนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย นะครับ กดจอยแล้วก็จะมีช่องทางการจ่ายเงินให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต PayPal Shopee True Money นะครับ หรือว่าอย่างบางคนเนี่ยมี ใช้ เอ ไอ เอส หรือว่า True เนี่ยก็จะมีขึ้นมานะครับ ก็สามารถ จ่าย ทางช่องทางที่เราสะดวกได้เลย แล้วก็กดบายตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยนะครับ ใน ช่องต่างๆเนี่ยนะครับ ในส่วน playlist พวกนี้เนี่ย ก็จะสามารถที่จะเข้าดูได้เลยนะครับ ในคลิปประจำสัปดาห์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยในคลิปประจำสัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็จะมี ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งคลิปนะครับ อันในส่วนที่เราดูอยู่นี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ลุงตัด สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยมาให้ชมเป็นตัวอย่างของคลิปในสัปดาห์นั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดูฉบับเต็มหรือฉบับย้อนหลังอะไรต่างๆเนี่ยต้องสมัครเป็นสมาชิกเท่านั้น แล้วก็จะมีพวกไลฟ์จิตวิทยาต่างๆนะครับ ซึ่งเราลุงเคยไลฟ์เอาไว้หรือว่าไลฟ์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ลุงก็จะเอามาเก็บไว้ในนี้จะดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ โอเค ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอย่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ